สวัสดีครับ อยู่กับผม Danish Channel ก็วันนี้ผมมีเรื่องอยากจะสารภาพนะครับ ก็คือ เออ ไม่คิดว่ามันจะเกิดกับตัวผมนะ ก็ ผมเนี่ย โดนโกงเงินนะ โกงเงินไป หกพัน บาท ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ผมโดนโกงเงินไป หกพัน บาท ก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ สาเหตุที่ผมไม่ได้ทำคลิปหลายๆคลิปเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องนี้อย่างเดียวนะ มันก็จะเป็นเรื่องของการเรียน เอ่อ เรื่องของ งานต่างๆนะ ที่ ก็เริ่มเข้ามาในชีวิตผมแล้วนะ ผมก็ไม่มีเวลาว่างเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็ อยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่า ผมเองเนี่ยก็ต้องสู้ชีวิตเหมือนกันนะครับ ผมเองก็ไม่ได้รวยอะไรมากนะครับ แล้วก็ผมก็มีเงินเก็บอยู่ประมาณนึงนะครับ แล้วผมก็โดนมัน ขโมยไปนะครับ โดยการโกงนะ ซึ่ง ผมก็เรียกได้เลยว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรือเรียกว่าโง่ก็ได้นะครับ ผม ผมโง่ครับ คือ ใครจะว่าผมโง่หรือผมควายอะไรผมก็ ไม่สนนะ เพราะว่ามันเป็นบทเรียนบทเรียนหนึ่งที่ ราคาแพงมากเลยครับ ราคา หกพัน กว่าบาท เป็นบทเรียนราคาแพงนะครับ ซึ่ง เมื่อผมคิดได้นะครับว่า เออเนี่ยบางทีเนี่ย เราไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆเลยนะครับ และเราเราและเรา ไม่ควรไว้ใจเลยนะ ถ้าไม่ใช่ครอบครัวของเรา หรือคนที่เราไว้ใจมากที่สุดนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนนะตอนนี้ก็คือ ต่อให้จะต่อให้จะคนแปลกหน้านั้นจะดูน่าไว้ใจสักแค่ไหน น่าเชื่อถือสักแค่ไหนกันเชียว แต่ถ้าเขามาขอยืมอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของมีค่านะ เงิน ข้อมูลส่วนตัว หรืออะไรก็ตามนะครับ คุณอย่าไปให้เขานะครับ ก็ นะผมเจอมากับตัวแล้วนะครับ ก็สดๆร้อนๆนะครับ ประมาณ อาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะผมโดน ผมก็ตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องอยู่นะ ซึ่งข้อมูลส่วนนี้เนี่ยผมก็ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ แต่ผมก็มีหลักฐานนะ ก็นี่นะหลักฐานก็ เยอะแยะเลยทีเดียว ซึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนนี่ เป็นปึกแบบนี้เลยนะ อันนี้ผมผมขออนุญาตปิดนะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะ ผมไม่สามารถเปิดเผยได้จริงๆนะ ก็ผมก็จะเอาข้อมูลเนี้ยไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แล้วก็ ให้ตำรวจเขาทำเรื่องนะครับ ได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ แต่ผมทำไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเผื่อมันได้ขึ้นมาจริงๆ ผมก็ สามารถ นำมา เป็นประสบการณ์หนึ่งได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังดำเนินเรื่องอยู่นะครับ ซึ่งข้อมูลมันก็ เยอะเลยทีเดียวนะ ก็คิดดูครับร้อยกว่าหน้า แล้วต้องถ่ายมาอีกสามฉบับนะครับ ก็รวมไปแล้วเป็น สามร้อยสี่ร้อยกว่าครับ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เอกสารเยอะมาก ซึ่ง ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะ ก็โดนเข้าไปนี่ถึงกับแบบ โอ้โห เครียดหนักเลยอ่ะ เออ จริงนะ เครียดหนักมาก ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะก็ผมอยากจะบอกว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าเวลาเจออะไรก็ อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะซึ่ง สาเหตุเนี่ยสาเหตุของการโดนเนี่ยคือง่ายๆแล้วคือแม่ผมเนี่ยต้องการที่จะซื้อ เสื้อผ้านะไม่ใช่ซื้อต้องการขายเสื้อผ้าเสื้อผ้ามือสองต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบ ของเสื้อผ้าของผมของน้องผมของพ่อผมหรือของแม่ผมก็ตามนะก็แม่ผมก็ทำงานเอามาขายนะ แล้วก็ แม่ผมด้วยความที่ไม่รู้นะ ก็มีเพจหนึ่งทักเข้ามานะเพจนี้ก็ เรียกได้เลยว่าเขาปิดเป็นที่เรียบร้อยเขาบล็อกหนีไปแล้วนะ ชื่อว่าเจอ้อยนะถ้าจะไม่ผิดนะ ข้อมูลบางส่วนเนี่ยผมสามารถเปิดเผยได้นะแต่ผมก็จะเอามาเปิดเผยให้ท่านผู้ชมนะ เจอ้อยนะ เออ อ่าผมพูดแบบนี้ดีกว่านะ ข้อมูลของคนร้ายเนี่ยผมสามารถบอกได้นะแต่ว่าข้อมูลของผมเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้นะก็ อาจจะดูลนๆนิดนึงนะเพราะว่า ผมเองก็ อายุยังน้อยอยู่นะอายุสิบแปดปีเองนะก็โดนอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หนักมากๆเลยนะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าผม โดนแบบนี้เข้าไปเนี่ยผมก็โอ้โหเครียดมากเลยนะ ก็ไม่รู้จะทำไงได้ครับผมก็ก็ต้องทำใจต่อไปนะ เพราะ มันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะ ผมโง่เสือกไปโอนเองครับอันนี้ผมพูดตรงๆผมโง่ผมโง่เองครับ คุณจะว่าผมอะไรก็ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะ คุณจะด่าผม หรือประจานผมผมก็ไม่สนนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะผมผมมันโง่ที่ ที่แบบ คิดดูดิเรื่องนี้เรื่องแค่นี้แต่ผมกลับโดนได้ เออคิดดู ด้วยความที่ หลายๆปัจจัยนะทำให้ผมแบบ เออโง่ที่จะไปโอนนะผมกล้าพูดแบบนี้เลยนะ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายนิดนึงนะก็ผมก็ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะก็ผมอยากจะพูดจริงๆนะ อ่ะผมหาข้อมูลไม่เจอนะ ข้อมูลน่าอยู่ในมือถือผมเดี๋ยวผมบอกก่อน ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม ถ้าคุณไม่เจอกับตัวคุณก็ไม่รู้นะครับว่ามันรู้สึกยังไงนะ ก็ เป็นไปได้นะผมขอให้ทุกคนเนี่ยแชร์เรื่องนี้ไปนะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามนะผมจะรู้จักคุณหรือผมไม่จะไม่รู้จักคุณก็ตามเนี่ย ช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นหน่อยนะ ผม ขอร้องเลยนะผมขอร้องเลยผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะ มันเหมือนกับผมเสีย ผมเสียสิ่งมีค่าไปนะครับ แต่ว่ามันเท่ากับคนที่โดนหนักกว่านี้ไหมก็ไม่เท่าหรอกครับแต่สำหรับผมมันคือเงินเก็บผมตั้งแต่ตอนม หนึ่งครับคุณคิดดู ผมเก็บวันละนิดวันละสิบยี่สิบบาทจนมาได้ถึงหกพันเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะทุกคน แล้วผมมาโดนแบบนี้เนี่ย คุณคิดดูดิว่า เด็กแบบเนี้ย คนโดนไหม อ่ะ อันนี้ผมขอเปิดเผยข้อมูลของคนร้ายนะครับ นี่ ถ้าคุณเจอบุคคลนี้นะครับ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะ ถ้าคุณเจอบุคคลนี้นะครับ ให้คุณออกห่างโดยทันทีเลยครับ ให้คุณเจอแล้วให้ประจานเลยนะครับ ประจานเขาเลยนะครับ ให้ออกห่างเลยทันทีนะครับ โอเคนะครับ คนนี้นะครับ ที่ โกงเงินผมนะ แล้วก็จะมีเพจเพจหนึ่งนะ ซึ่งเพจนี้เนี่ย เขาได้ออก เขาได้บล็อกผมที่เรียบร้อยแล้ว ชื่อว่าเจ๊อ้อยรับซื้อเสื้อผ้ามือสองนะครับ นี่คนนี้เขามีสแกนไลน์อะไรด้วย นี่นี่นี่ ข้อมูลตรงนี้นะ อันนี้คือที่พูดเนี่ยคือแม่ผมนะ แม่ผมเป็นคนพูด นี่ ส่วนตรงนี้คือเจ๊อ้อยนะ ถ้าเจอก็ระวังระวังกันด้วยนะ อันตรายมาก นะ แล้วก็นี่นี่นี่ร้านของมันนะ พอสแกนเสร็จร้านจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมหาก่อน ชื่อแม่งโคตรเหี้ยเลย ชื่อบูดูไอสัตว์ ผมไม่ชอบชื่อนี้เลยว่ะ จริง อ่ะ นี่ นี่นะครับ บูดูช็อป อ่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยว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 ค่อยเดี๋ยวค่อยโทรกลับไป นี่บูดูช็อป นะ ใครเจอก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ผม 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 ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แต่คุณระวังไว้แล้วกันนะครับ เจอนี่ก็ แชร์ต่อต่อกันไปนะครับ ก็ผมไม่มีอะไรมากครับ ช่องผมก็ไม่ได้ดังอะไรมากนะครับ คลิปที่ผมทำเนี่ย ผมทำด้วยใจจริงๆทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่าผมไม่มีรายได้จากช่องผมเลยนะครับ และผมก็ต้องหารายได้เสริมนะครับ เพราะว่า เรียนอย่างเดียวเนี่ย ผม ผมอายุสิบแปดปี ถ้าผมอยากจะทำงานหรือว่าอะไรจริงๆเนี่ย ผมต้องอายุยี่สิบปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทรดหุ้นเอ่ย การสมัครงาน การหาประสบการณ์นะครับ ผมต้องอายุยี่สิบก่อน แต่ที่ที่จริงเนี่ยทำได้ตั้งแต่สิบแปดแล้วครับ แต่ว่า ผมต้องการเรียนรู้ ผมต้องการเรียนรู้อีกสองปีนะครับ ผมขอแค่สองปีเท่านั้น ผมจะเรียนรู้ในสมองผม ผมเลยจำเอาไว้นะ เราจะทำงาน ส่วน ส่วนคอนเทนต์เนี่ย ผมมีอยู่แล้วครับ ผมก็ ทำไว้ที่เรียบร้อย อาจจะไม่ได้ตัดต่อทีนะ เพราะว่าเรื่องผมเจอมาแบบนี้เข้าไป ผมก็ ไม่มีอารมณ์ตัดต่อนะครับ มันอยู่ในช่วงเบิร์นเอาท์นะ แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่า ถ้าผมยอมแพ้เนี่ย ทุกอย่างมันก็จะแพ้ไปเลยนะ เพราะว่าผมยังไม่ยอมแพ้นะ ที่ผมทำได้แค่นี้ หลายคนบอกว่า เฮ้ย เองไปแจ้งความแบบนี้เนี่ย ตำรวจไม่สนใจหรอก เงินหกพันเอง ใช่ไงครับ หกพัน หกพันสำหรับคุณเนี่ย มันอาจจะน้อยเว้ย แต่หกพันสำหรับผมเนี่ย แม่งเยอะมากๆเลย นะ เงินหมื่นเนี่ย เงินหนึ่งหมื่นบาทผมไม่เคยแตะเลยนะ เคยแตะแต่ห้าพันมากสุด และนี่หกพัน แล้วก็ถ้าผมต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกนะ ผมต้องล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุกนะครับ ผมต้องลุกต่อไปนะ ต่อให้ผมจะสะดุดล้มอีกก็ตามนะ ผมก็ต้องลุกต่อนะ ก็ ขอให้เป็นกำลังใจสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ นั่นแหละครับ เงินคุณ ถ้าคุณบอกว่าเงินมันน้อยนิด งั้นคุณก็โอน เอาเงินนั้นแหละที่คุณคิดว่าน้อยนิดโอนมาให้ผมก็ได้ครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร ผมดีใจด้วยซ้ำที่คุณโอนมาให้ผม นะสำหรับคนที่บอกว่าเงินมันน้อยนิดนะครับ คุณอย่าคิดว่าเงินหกพันมันแค่นิดเดียวนะ มันเยอะนะ ต่อให้เงินจะเงินเฟ้อแล้วก็จริงนะช่วงนี้ แต่ผมก็ไม่สนใจนะครับ มันคือเงินเก็บของผมทั้งชีวิต มันมีค่า มันมีค่าสำหรับผมนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ต่อให้แม่งจะเฟ้อสักแค่ไหนกันเชียวเนี่ย แต่เงินแม่งก็สำคัญนะ ต่อให้แม่งจะบาทเดียวก็ตามนะ แต่เฟ้อมากก็ไม่ดีนะ ช่วงข่าวช่วงนี้ก็เรียกได้เลยว่ามีประเด็นหนักอยู่พอสมควรนะ มันก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมจะต้องเจออะไรอีกนะหลังจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ต่างประเทศต่างๆนะที่เขาก็ได้ทำสงครามกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะพวกอิรัก ปาเลสไตน์ กาซา อิสราเอล ที่ เขาก็ขัดแย้งกันไม่เลิกนะครับ ก็ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยนะ คือนั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอก มีชอบก็ต้องมีเกลียดผม เข้าใจ ผมเข้าใจดี ถ้าคุณไม่ชอบผม คุณก็แค่เลิกติดตามผมไป ผมไม่ได้ว่าอะไร แต่แต่ถ้าคุณไม่ชอบผมเนี่ย ถ้าไม่ชอบผมเนี่ย คุณก็ไม่ต้องสนใจผมเลยก็ได้ครับ คุณด่าผม ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณไม่ชอบผม คุณก็ด่าผมก็ได้ครับ ถ้า ถ้าคุณไม่อยาก ไม่อยากแบบ ถ้าคุณยังติดตามอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้น เรื่องจะเป็นยังไงก็รอติดตามข่าวสารได้ครับ ขอบคุณครับ